โว้
โอ้ยพี่น้อง
พี่น้อง
เก็บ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 พี่น้องเก็บ
เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ย
สวด
โอ้
แตกสวดสวดพี่น้องปลาขอนครับ
อยู่
เก็บนำกันพี่น้องครับ
อะไรสิ เป็นห่างๆยาว
เก็บละเอียดเก็บรายละเอียดพี่น้องครับ
ๆโอ้
โอ้สองตัวพี่น้อง พุ่นพุ่น
มันยังมันอ่อนอยู่นี่
มันส่วนใบตองเนาะ เบิ่งมาบ่อย
ได้หลายตัวเลยเด้พี่น้อง
ย่ามภาษามัน
เออ
นี่ครับ
ปลาคอก็ได้ปลาขาวก็ได้พี่น้องเบิ่ง
บ่ค่อยเปียก นี่บัดจังสีมันคือบ่ค่อยเอา
สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวบอยคนไทย Channel พี่เฮาดินถิ่นอีสานครับ
ครับผม
มื้อนี้พากลับมาหาอยากหากินคือเก่าครับพี่น้อง
มาพ้อปลาขอนครับยายไผ่เสียปากกระแรงขาด หันมาแน่นั่น
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้มาหาปลาขอนเนาะ
มื้อนี้มาหาปลาขอนพอดีบ่ได้เอาสวิงมานำดอกว่ามาหา
อ๋อมาหากบ
อู้จุ่มนี่แม่
เห็นปลาขอนก็เลยเอาสาใส่แงง
มาหากบไง
มาหากบไงครับพี่น้อง
มาหากบไงมาพ้อปลาขอนพี่น้อง
ห้องเป็นห้องธรรมชาตินี่ครับ
ครับผมคุณนะพี่น้องอุ้ยบ่าวบอยกำลัง
เอ้าแม่ อันปลาอยู่ในคูนี่เขาบ่ได้เทซะบ่
เอาไว้หันมาจับเลย
เพิ่นเก็บใส่คูว่าหั่นเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ตักน้ำเทลงโหลด
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
สงสัยมันอยู่ในหั่นล่ะมั้งอยู่ในกระ
ปลาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เจ้าคือบ่เป็นเราดีเราเลยเราเป็นหันอาจารย์อันเมาดินตกหันมาตกออก
ปลาขาวมีตัวงามๆพี่น้อง ปลาขาวปลาซิวแบบตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ เบิ่งครับให้พี่น้องเบิ่ง
ปลาใส่หมูแดง
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งหัวปลาซิวครับ
ปล่อยมันลงมานี่ล่ะปล่อยมันลงมา
พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องมันๆเลยเด้พี่น้องเลยเอาไปหมกกระแซบก้อยกระแซบ
ไปเก็บไปเก็บว่าปล่อยน้ำมันไหลลงมาก่อนก่อนสิอันทาง
เก็บเก็บบ่าวบอยมันคุณยายไผ่สิเทออกครับ
แต่โคโค่
เก็บปลาไปหมกน้ำกันนะครับผมพี่น้อง
ปูนปูน
โอ้ย
ปลาซิวตัวงามเนาะ
มันอยู่อากาศมันอยู่น้ำเย็นมันแบบ
มันโฮมเนาะแม่มันก็เลย
เออมันสนุกงามปลา
เฮาก็หาแต่อยู่จุดนี้เป็นหยังล่ะกบไง
ก็หาอยู่นั่นนี่แหละ
เพราะว่ามื้อนี้เฮาได้มาเอา
ปลามันเน่าตายก่อนบ่
มันสิเน่า
เฮาก็หาไปนำมันว่อนเฮาก็ก้นมันติจักเหงามันหมด
เก็บปลาขอนสักก่อนครับจังสิโศกกบ
นี่ตัวงามนะ
พี่น้อง
มันก็มันถึงที่ปกติมันมาตี
ครับ บรรยากาศดีๆครับ บ้านเบ้าดินเนี่ยมันจะเป็นท่ามเซนะครับเป็นห่วย จุดหากินกับบ่อึดนะครับปลามันหลายนะพี่น้องน้องน้ำก็หลายครับ ปลาหลายน้องน้ำหลาย แถวนี้ฤดูเห็ดเผิงท่าหมอกก็เกิดหลายบ่หน่อยได้พี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ยังมันบน เนาะ
เป็นจะไม่จะไปหลง แล้วคนไหน
โว้
พี่น้อง
พี่น้อง
เก็บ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 พี่น้องเก็บ
เมืองพี่น้องครับ โอ้ย
สวด
โอ้
แตกสวดสวดพี่น้องปลาขอนครับ
อยู่
เก็บน้ำกันพี่น้องครับ โอ้
ตากแดดทอดกรอบพี่น้องเอ้ย
ปลาขอนธรรมชาติพี่น้องครับ น้ำมันบกลงเท่ากับ ได้หาอยากหากินอีกครับ เนี่ย มกมันเลยได้พี่น้องนี่
กระโดดก็ปอกกระโดด
นั่นพี่น้อง ใบกระโดนพันใส่พี่น้อง ผม มาเด้อครับพี่น้องครับมาเอาปลาขอนน้ำเบาดินเบาบอยครับ
เด้อพี่น้องโอ้
คุณอ่ะเอ้ย
โอ้ยข้อยก็โคกบ่ถือขนาดนี้ต้องโขก
หากินตามฤดูกาลพี่น้องผม หากินตามฤดูกาลครับ หากิน กันไปพี่น้องผม
โอ้ย
เยี่ยนหน่อยได้หรอ
น้องมีน้องสาดีๆเอาไปก่อน
เยี่ยนหน่อยหรอบ่ พูดแม่เราเยี่ยนหน่อย
โอ้ยไปอีก
แม่นบ่
เอาเลย โอ้ยโอ้ย
ปลากระไทยก็มีพี่น้อง พี่น้อง
ปลาซิวครับ ปลาซิวตัว งามงามพี่น้องผม
โอ้ ดีที่ต้มเสตามาเลย
ปลาขอนธรรมชาติได้พี่น้อง น้องธรรมชาติ น้องธรรมชาติคักคักพี่น้อง
ถึงไม่ผ่าน
อยู่ที่ทึมอยู่ท่ามปลาหน่อไม้ปลาเฮ็ดนี่นะครับมันขอนลง
ปลาเฮ็ดของท่ามตัวเฮ็ดตับเต่า
ครับ เนี่ย
จักหน่อยมันเกิดแถวนี้
แถวนี้เป็นปลาเฮ็ดตับเต่าทั้งเบิดเลยครับเนี่ยเฮ็ดเพิงท่ามนะครับ อำเภอเมือง30 บาน มาวดินเอินเฮ็ดเพิงท่ามครับ พูดนะพี่น้องเว้ย
สดๆออกมา
โป่งดงดงครับ
จ้าภาคกลางเอิ้นตับเต่า
ภาคกลางเพิ่นเอิ้นเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง
โอ้ย
ปลามัดนี่ก็หมกมันเด้นะไผ
โอ้ย มันจะมาคือขู่ปกติ โอ้ย โอ้ย ไปละพลอยเอ้ย เอาดินเลย โอ้ย
อืม
โอ้ย
จิ๋วหา
โอ้ย
ไป
โอ้ย ใครที่ขู่ปถือวะ
หมกอูแซ่บ
โอ้ ได้บ่แม่นน้อยๆ บอกน้อยๆ เนาะ
จะเครื่องขู่อยู่ว่าจักแล้ว
มันก่อน
อูใส่หัวหอมหลายๆ เนาะ แซ่บไปเด้ ครับพี่น้องครับ ไก่สิคอนแล้วพี่น้อง แห้งก่อนแห้งหลายครับผม นะครับ แห้งก่อนแห้งหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย ปลามัดปลาซิวมีแต่ตัวงามครับพี่น้อง
ในขนาดบกอะ
โอ้ ปลาเข็งไง ปลาเข็งไงลงแล้ว
มันยังไม่ไก่ไป
มันเป็นโกนเนาะ แต่ว่ามันได้อยู่ได้โดนเนาะ เนาะไผเนาะ
ล่น
ไปเก็บผลกันมาบ่อย
อีกรอบนึงพอดีเลย
อีกสองโล
อีกสอง
โอ้ พี่น้อง
โอ้ย ยังหลายบาดนี่ มันคน
แห้งขอนแห้งหลายบ่ พี่น้องปลาซิว
โอ้ย ตีนกูจอดบ่เป็น โอ้ย
ปลาซิวตัวงามๆ ครับ
โอ้
ยายไปจับปลาบ่ได้หรอก
จับบ่ได้ตัวมันเต้น
มันมื่น
เอาหลุดออกจากมือ
บ้านบ่าวดินบ่าวบอยก็สิมีห้วยมีหนองครับหลาย ฤดูน้ำลดมันก็สิปลาขอนนะครับ ถ้าเฮาไปทันพี่น้องเพิ่น
หลายพี่น้อง
แม่นมีบวกมีหนอง บวกเนี่ยก็คือ เป็นหนองนั่นแหละพี่น้อง มันขอนลง ขอนลงก็กลายเป็นบวก เป็นโศกครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้
เป็นโศก เป็นห้องเก่าโบราณ
ของเรา
เป็นห้องโบราณนะครับ เบิ่งพี่น้อง ข้างบนนี่เป็นที่สูง ข้างล่างเป็นที่ต่ำครับ
น้ำแกงมากกระท่วม
ที่ว่าบ้าบอย
ฮะ
กล้องทำอยู่
อืม
ของฤดูน้ำลดกะ มาเก็บปลาขอนพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง
มาบ่ทันนกกะบ่ได้ <laughs> ยามมันขอน นกหลายครับ นกกระย่างขาวหลาย
นกนั่น
นกก็กิน คนก็กิน
โอ้ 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 เอาคู่ปลาบ่ถือ
หากินกันไปพี่น้องครับ ซ้ำฮอดฤดูน้ำหลากมา น้ำหลากก็กับม่วนคือเก่าครับพี่น้อง บ่าวบอย บ่าวดิน บ่าวโจ้กับลงหาปลายกสะดุ้งน้ำหลากแฮงม่วนพี่น้อง
บ่าวไก่ไปไสมื้อนี้
บ่าวไก่
บ่าวไก่ไปหานก
หาต่อนกครับ นกเขา บ่าวไก่ก็ไปกันล่ะครับ หาอยากหากินแบบนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นครับ แต่ว่าเพิ่นก็ไปธุระของเพิ่นครับ ไปคนละจุดคนละหม่องครับพี่น้อง แยกย้ายกันไป
คนละเวียก
ครับ
บ่าวดินบ่าวบอยมักขี้ตมครับ
ลุยอย่างเดียวพี่น้อง
บ่าวไก่เพิ่นมักโคกครับ เพิ่นมักสัตว์
มักสะอาดบ่
กระจันเพิ่นสิว่าบ่าวไก่โคกดนบกบ่ โคกดนบกก็เป็นโคกหม่องบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวไก่อยู่ล่ะครับ เป็นโคกเป็นที่สูงครับ
อยู่นำกันสองสามหลังเฮือน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง กลุ่มเดียวกัน
พี่น้องครับ คุณยายไพก็เป็นน้องสาวแม่ครับ
ท้องเดียวกัน
โอ้
โอ้ ปวดเอว
อันนั้นผมมีอยู่เลย
มีอยู่
เอาแม่
เดี๋ยวจะเพิ่ม เบ้าดินแห้งกลัวถม
ครับ
จับถือมือก็ไม่เป็น
บรรยากาศครับ ที่ลองพากันโศกกบลองเบิ่งครับ ก็จะมาอยู่นั่นน่ะไผกบเนาะ
เออ เช้าขึ้นแน่ มันบ่มีใบตอง
ว่าจั่งซั้นล่ะ ตัวเขาที่สาว
ครับผม บกแล้วครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดครับ
อะไรสิ เป็นห่างๆ ยาวๆ
เก็บละเอียด เก็บรายละเอียดพี่น้องครับ โอ้ สองตัวพี่น้อง พูน พูน มันส่วนใบตองเนาะ เบิ่ง มาบ่อย
ได้หลายตัวเลยเด้พี่น้อง
เออ
นี่ครับ
ครับ ปลาคอก็ได้ ปลาขาวก็ได้พี่น้องมั้ง
คุณยายไผ่กับบ่เคลียร์เว้ย
มันคือไงกบแถวว่าบ่อยมั้ง
มันขึ้นมาสูงเลยครับพ่อ นี่ โอ้ย
เอียนใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เอียนพี่น้อง เอียน มันเป็นงูเด้อครับ เอียน ปลาไหลครับ เคลียร์มันปลาคอกันนะคุณยายไพ่ เดี๋ยวมาสนแถวนี้อยู่ประจัก
แต่ค้อนหินมันก็จะโดนทั่วดี
อย่างห้าเสียแล้วมันตก อย่างนี้
แม่ขีดิโม่นั่น
เด็กตัวนึง
เอาปลาคอ
ก็ใครเห็น
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ ได้แล้วบ่
มันจะเด่นออก
โอ้มันแน่ จอดมันบอลสอนประมาทได้เย็น
มันเลยเด้เนาะ หมกแซ่บ
พวกน้ำมันกัน มันสนครับผม
แม่ก็สิออกจากน้ำมัน
จะมีกบเขาไงดิ
มันสิสนนั่นพอ
โอ้ย
ยังไง อย่างมันอ่อนนะดิอย่างดินแนว
โอ้
โอ้คือเมื่อยสิ
แม่ก็ใช่อยู่ได้กินข้าว
ขนตาน้ำเนาะของมัน
บดสาดน้องสาดน้ำไม่กระเดีย
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเฮ้ยมันเป็น
นี่พี่น้อง ปลาคอครับ
ครับ
เฮ้ยปลาดุกจ้ะ
อยู่นี่นะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ
ครับขออนุญาตหาปลากันครับพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวคนใช้ช่องพี่น้องดินที่อีสานนี้นะ
ครับผม
อันนี้แม่ปลาคอตัวนึงดูผมเนี่ย
คลิปนี้ไว้สักนิดสักคนครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวบอย
แห้งครับผม
บ่าวดินบ่าวบอยสิหาปลาครับไว้สักนิดสักคนครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่อยเสียก นี่บัดจังสีมันคือบ่เอา